บทที่ 490 สู้กับวูซู หัวใจของทูตแม่มดทั้งสองรัดกุมขึ้น ท่านลู่ทั้งสองประเทศกำลังเจรจากันอย่าฆ่าพวกเขา หนึ่งในนั้นเปิดปากพูด อย่างไรก็ตามทันทีที่เขาพูดจบเขาเห็นหลู่ยี่ผิงยกมือขึ้นและพิมพ์ลงไปที่พื้นโดยตรง ดวงตาของพวกเขามืดลงและหมดสติไป หลู่ยี่ผิงผนึกความแข็งแกร่งของทั้งสองและโยนทั้งสองเข้าไปในพื้นที่เพื่อความสำเร็จ LU ยูเวนและเจกใหญ่มองไปที่การเปลี่ยนแปลงต่อหน้าพวกเขาและไม่สามารถตอบสนองได้ชั่วขณะหนึ่ง ผิงเอ๋อตระกูลหอวูทรงพลังมากไม่อย่างนั้นก็ปล่อยพวกเขาไป หลู่อี้เหวินลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ชักชวน หลู่ยี่ผิงส่ายหัวและกล่าวว่าอย่ากังวลไปเลยท่านพ่อในเมืองศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลปีศาจตระกูลแม่มดไม่สามารถทำร้ายท่านได้ จากนั้นเขาก็พูดว่าสำหรับหอการค้า LU Family คุณควรติดต่อเก่าเฟงและคนอื่นๆตอนนี้และขอให้พวกเขาทั้งหมดมาที่เมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าปีศาจในอนาคตหอการค้าตระกูลลู่จะมาที่เมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าสัตว์ประหลาด LU ยูเวนและเจกใหญ่ตกใจ ไม่เป็นอะไร หลู่อี้เหวินพยักหน้า ท่านพ่อไม่ต้องห่วงเรื่องวูซู LU หยิปิงกล่าวว่าฉันจะไปที่เมือง WU ซูในอีกไม่กี่วัน ผิงเอ๋อเจ้าอยากไปเมืองวูซูคนเดียวหรือ หลู่อี้เหวินกังวล LU หยิปิงพยักหน้า ไม่ต้องกังวลด้วยความแข็งแกร่งของฉันในตอนนี้ WU สูไม่สามารถทำร้ายฉันได้ หลังจากนั้น LU หยิปิงก็เริ่มถอยกลับ แม้ว่าเขาจะเคยปล่อยตัว LU กูโอลิน LU เซและคนอื่นๆไปแล้วแต่เขาก็ไม่ปล่อย LU เพ่งและคนอื่นๆของหอการค้าโลก ในบรรดาผู้เชี่ยวชาญของหอการค้าสวรรค์และโลกที่ถูกจับโดยเขามีกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์มากกว่า 30 องค์ เขาตั้งใจที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อปรับแต่งผลของเกรดดาวของทุกคนในหอการค้า Heaven and Earth จากนั้นไปที่เมือง WU ซูอีกครั้ง จุดจุดจุดเมืองวูซู อะไรไม่เพียงแต่นามสกุลหลูไม่ปล่อยพวกเขาไป แม้แต่หอวูหลีและทั้งสองคนก็ถูกจับกุมด้วย WU เบเชียนโกรธมากเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้นามสกุล LU นี้คิดจริงๆว่าตระกูล WU ของเราไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับเขาได้ใช่ไหม ในห้องโถงใหญ่ใบหน้าของบรรพบุรุษของตระกูลหอวูดูไม่ดี ตั้งแต่เปิดท้องฟ้าตระกูลหอวูได้ยืนอยู่ในอาณาจักรหองอเหมิงมาจนถึงปัจจุบันและไม่มีใครกล้าปฏิบัติต่อตระกูลหอวูเช่นนี้ ใบหน้าของ WU สู่ก็ดูไม่ดีเช่นกัน ทุกคนมองไปที่ WU สู่รอคำสั่งของ WU สู่ในเวลานี้หอวูเซียนก็พูดขึ้นทันที ฉันเพิ่งทราบข่าวและหลู่อี้ผิงก็พูดอะไรบางอย่าง โดยบอกว่าใน1 เดือนเขาจะมาที่เมืองวูซูด้วยตนเอง ทุกคนตกใจ หลู่อี้ผิงหมายความว่าอย่างไร เขาต้องการมาที่เมือง WU ซูด้วยตนเองและปล่อยให้ WU แก่และคนอื่นๆไป บรรพบุรุษวูซูเดา ใบหน้าของ WU สู่มืดมนเขาคิดเกี่ยวกับมันและพูดว่า จากนั้นรออีก1 เดือนและดูว่านามสกุล LU มาที่เมือง WU ซูอย่างไร ส่งคนไปที่ Holy King City เพื่อล็อกพ่อแม่ของ LU หยิปิงหลู่ยี่ผิงกล้าที่จะเล่นกลอื่นๆ ดังนั้นเขาจึงกวาดล้างพ่อแม่ของเขาและส่วนที่เหลือของหอการค้าตระกูลหลู ปฏิบัติตามคำสั่งของลอร์ดวูซูดิวันรุ่งขึ้น ในเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าอสูร การแข่งขันการกลั่นไอเทมได้จัดขึ้น LU ยูเวนเข้าร่วมการแข่งขันปรับแต่งอาวุธของยาโอซูแต่เนื่องจาก LU หยิปิงกำลังหลบหนีเขาไม่ได้ไปกับพ่อแม่ของเขา แม้ว่า LU หยิปิงจะไม่ปรากฏตัวแต่กลุ่มปีศาจก็ปฏิบัติต่อ LU หยิเวนและเจกีไอในฐานะแขกแม้แต่บรรพบุรุษของลัทธิเต๋าระดับสูงของเผ่าอสูรก็ยังสุภาพเกินไปสำหรับลูอี้เหวินและทั้งสองคนลูอี้เหวินรู้สึกปลื้มปิติ ไม่กี่วันต่อมา LU หยิปิงกลั่นผลของเกรดดาวของราชาศักดิ์สิทธิ์แห่งหอการค้าสวรรค์และโลก และพลังลัทธิเต๋าของ LU หยิปิงได้ทะลุทะลวงจาก 1.7 พันล้านเป็น 1.8 พันล้าน แม้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นเพียง 100 ล้านแต่พลังการต่อสู้ของ LU หยิปิงนั้นเพิ่มขึ้นมากกว่า 10%เมื่อเทียบกับครั้งก่อน ในอดีตพลังการต่อสู้ของ LU หยิปิงเทียบได้กับหนู WA และ WU สู่แต่ตอนนี้เขาแข็งแกร่งกว่าหนู WA และ WU สู่อย่างแน่นอน ในแง่หนึ่ง LU หยิปิงเป็นบุคคลอันดับหนึ่งในโลกหองอเหมิงแล้ว หลังจากทะลุ 1.8 พันล้านแล้ว LU หยิปิงไม่ได้รีบไปที่เมือง WU ซูในทันทีแต่พาพ่อแม่ของเขาเข้าร่วมการแข่งขันการกลั่นอาวุธของเผ่าปีศาจ เมื่อไปกับพ่อแม่ของเขาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันยาโอซู Item Refining Competition LU หยิปิงได้ค้นพบแม่มดที่ทรงพลังบางคนที่แอบเข้าไปในเมืองศักดิ์สิทธิ์และพาพวกเขาทั้งหมดมารวมกันและโยนพวกเขาทั้งหมดเข้าไปในพื้นที่ของอาคาร การแข่งขันการกลั่นกรองไอเทมของ Monster Race จัดขึ้นเป็นเวลา1เดือน1เดือนต่อมา LU หยิปิงออกเดินทางสู่เมือง WU ซูด้วยความเร็วปัจจุบันของ LU หยิปิงใช้เวลาเพียงครึ่งวันในการเดินทางจาก Holy City ไปยัง WU ซูซิตี้ครึ่งวันต่อมาเมื่อ LU หยิปิงมาถึงเมือง WU ซูเป็นเวลาเที่ยงวันเมื่อดวงอาทิตย์สว่างที่สุดหลู่ยี่ผิงมองขึ้นไปที่ดวงอาทิตย์บนที่สูงดวงอาทิตย์ในอาณาจักรหองอเหมิงเป็นช่วงกลางวันที่ตระการตาที่สุดถ้าเสี่ยวจินอยู่ในหองมองเหลี่ยมเขาจะชอบหองมองเหลี่ยมอย่างแน่นอนหลู่ยี่ผิงนึกถึงผมสีทองของราศีพฤษภเขามังกร LU หยิปิงเดินเข้าไปในเมือง WU ซูวัดวูซูจะเที่ยงแล้วและนามสกุลหลู่ก็ยังไม่มาเขากำลังเล่นตลกกับเราอยู่ใช่หรือไม่หอวูบาเทียนกล่าวอย่างเคร่งขรึม WU สูจำได้ว่าอาจารย์ทั้งหมดที่ส่งไปยังเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจได้รับการล้างโดย LU หยิปิงในทุกวันนี้และดวงตาของเขาก็เย็นชาท่าน WU สู LU หยิปิงมาแล้วในเวลานี้บรรพบุรุษของตระกูลหอหูรีบเข้ามาจากนอกห้องโถงและกล่าวว่าเมื่อได้ยินว่า LU หยิปิงกำลังมาบรรพบุรุษของเผ่า WU ต่างก็ตื่นเต้นเชิญเขาไปที่ WU ซูฮอลวูซูกล่าวไม่จำเป็นในขณะนี้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นและฉันเห็นแสงวาบจาก WU ซูฮอลและร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนชาวหอวูมองไปที่ LU หยิปิงที่ปรากฏตัวและพวกเขาทั้งหมดดูประหม่าและพวกเขาทั้งหมดล็อกที่ LU หยิปิง WU สู่จ้องที่ LU หยิปิง LU หยิปิง LU หยิปิงมองไปที่ WU สู่และกล่าวว่ากล่องกง WU สู่ไม่มีนามสกุล WU กล่องกงเป็นชื่อจริงของเขาเมื่อฟัง LU หยิปิงเรียกชื่อของเขา WU สู่ก็ตกตะลึงครู่หนึ่งชื่อจริงของเขาไม่มีใครเอ่ยถึงมาหลายปีแล้วหลู่อี้ผิงตั้งแต่คุณอยู่ที่นี่คนในตระกูลหอวูของฉันสามารถถูกปล่อยตัวได้หรือไม่ WU สู่จ้องมองที่ LU หยิปิงใบหน้าของ LU หยิปิงเป็นปกติและเขากล่าวว่าฉันได้ยินมาเป็นเวลานานแล้วว่า WU ซูนั้นไม่มีใครเทียบได้ในการสู้รบและแข็งแกร่งที่สุดในไพรมอเดียเหลี่ยมฉันอยากเรียนรู้อะไรบางอย่างดิคนวูซูต่างตกใจ WU ซูมองไปที่ LU หยิปิงและหัวเราะแต่เสียงหัวเราะของเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอย่างแรงซึ่งทำให้คนสั่น WU ซูจ้องที่ LU หยิปิงดูเหมือนว่าคุณมาที่เมือง WU ซูและคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะปล่อยให้คนไปใช่ไหมในที่สุดเขาก็เข้าใจว่า LU หยิปิงไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อปลดปล่อยผู้คนเพื่อสร้างสันติภาพแต่เพื่อท้าทายเขาบรรพบุรุษวูยืนขึ้นจากบัลลังก์ด้วยความสูงมากกว่า2เมตรแต่แข็งแกร่งเหมือนภูเขาแห่งความโกลาหล WU เซียน WU เบเชียนและคนอื่นๆบินขึ้นและออกจาก WU ซูฮอลเปิดรูปแบบแกรนวูซูทันใดนั้นรังสีของแสงก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและกองกำลังก่อตัวหนาก็ตกลงมาราวกับน้ำตกที่ไม่มีที่สิ้นสุดครอบคลุมพื้นที่รอบๆร่างของ LU หยิปิงนี่คือรูปแบบ WU ซู Grand Formation ซึ่งเป็นรูปแบบการเปิดที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรของมองถ้าบรรพบุรุษดาวธรรมดาอยู่ในนั้นเขาจะถูกบดขยี้ด้วยพลังของรูปแบบใหญ่และฉันกลัวว่ามันจะกลายเป็นเศษเนื้อกองกำลังก่อตัวกำลังกดดันเขาถนนไม่มีการเคลื่อนไหวเมื่อเห็นสิ่งนี้ WU ซูก็ตะโกนว่าโอเคเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาตบหลู่อี้ผิงด้วยฝ่ามือเมื่อฝ่ามือของเขาถูกยิงกระแสลมทั้งหมดในโลกดูเหมือนจะสั่นสะเทือนด้วยฝ่ามือของเขาในขณะนี้ทุกคนในเมืองวูซูรู้สึกไม่สบายใจที่จะเสียชีวิตหลู่อี้ผิงไม่กล้าที่จะประมาทบทที่ 491 ตื่นตระหนกอาณาจักรหองอเหมิงบาฝ่ามือของ LU หยิปิงและกำลังฝ่ามือของ WU สู่ชนกัน WU ซูฮอลตกตะลึงและระเบิดออกเป็นหลายร้อยล้านชิ้นเหมือนแก้ว สำหรับตัว WU สู่เขาตกใจและบินถอยหลังล้มบัลลังก์ข้างหลังเขาแล้วเลื่อนไปตลอดทางหลายไมล์ก่อนที่จะหยุด อะไร WU เบเชียนซึ่งออกจาก WU ซูฮอลแล้ว WU เซียนและคนอื่นๆก็ตะลึงเมื่อเห็นฉากตรงหน้าพวกเขาไม่อยากเชื่อเลย WU สู่เป็นขุมพลังอันดับหนึ่งของตระกูล WU และแข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรหองอเหมิง เขามีพลังไม่มีใครสามารถบังคับให้ WU สู่ถอยหลังหนึ่งก้าวนับประสาทำให้เขาล้มลงหลายไมล์ WU สู่ทำให้ร่างกายของเขามั่นคงและรู้สึกว่าแขนชาของเขาซึ่งไม่น่าเชื่อเช่นกัน อาการชาที่แขนของคุณ นี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่เปิดฟ้า ครั้งแรกเลย WU สู่มองไปที่ LU หยิปิงโดยไม่โกรธแต่หัวเราะเสียงดัง ฉันไม่ได้คาดหวังว่าใครบางคนในอาณาจักรหองอเหมิงจะทำให้ฉันบินได้ ความรู้สึกชาในอ้อมแขนของฉันมันเจ๋งมาก ใช่เจ๋งมาก ด้วยเสียงหัวเราะของเขาเขาลุกขึ้นจากฟากฟ้าพื้นที่ 19 เอเคอร์ของขีวิงยุนเหนือศีรษะของเขาแสงสีทองสีม่วงผลิบานและมือของเขาก็ตี LU หยิปิงด้วยหมัดอีกครั้ง เมื่อเห็นสิ่งนี้หลู่ยี่ผิงก้าวไปข้างหน้าแทนที่จะถอย ร่างของเขาก็วาบขึ้นระดับที่ 49 ของความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของศิลปะไม้อมตะกำลังวิ่งอยู่ และหมัดของเขาก็กระแทกออกไป บูม ในเสียงดังที่สั่นสะเทือนท้องฟ้า WU สู่ก็บินออกไปโดย LU หยิปิงอีกครั้ง คราวนี้มันระเบิดห่างออกไปหลายสิบไมล์ แขนของเขาชาในตอนนี้แต่ตอนนี้ WU สู่รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่มาจากแขนของเขา และความเจ็บปวดนั้นก็จริงมาก บรรพบุรุษหอวูหัวเราะและรีบวิ่งไปหาหลู่อี้ผิงอีกครั้ง คราวนี้แสงสีเขียวเข้มส่องทั่วร่างกายของเขา ทะเลหมึกปรากฏขึ้นรอบตัวเขาและทะเลก็คำราม น้ำหยวนดำ เขาชกด้วยหมัดทั้งสอง ขณะที่เขาชก โมไฮนั้นก็รีบไปที่ LU หยิปิง ร่างกายของ LU หยิปิงสว่างไสวด้วยแสงสีเขียวและมังกรของถนนที่เกิดจากอักษรรุนของถนนก็ปรากฏขึ้นทั่วร่างกายของเขา ในเวลาเดียวกันหมัดของเขากระแทกไปที่ WU สู่อีกครั้ง คราวนี้ LU หยิปิงได้สร้างดาวบอดี้ Immortal Heavenly Wood Art และ Longevity Art ในเวลาเดียวกัน ในเสียงดังฉันเห็น WU สู่ยิงถอยหลังคราวนี้เขายิงตรงกลับไปหลายร้อยไมล์ระเบิดผ่านเมือง WU ซูโดยไม่รู้ว่าอาคารกี่หลัง แม้ว่าเมืองวูซูจะเป็นอาวุธของลัทธิเต่า แม้ว่าจะมีกองกำลังต้องห้ามมากมายในเมือง แต่ภายใต้อำนาจของทั้งสองพวกมันทั้งหมดกลายเป็นผง ในเมือง WU ซูสาวก WU ซูนับไม่ถ้วนหนีไปด้วยความกลัว LU หยิปิงโจมตี WU สู่อย่างกระฉับกระเฉงร่างของเขาวาววับเขาหลอกตัวเองมาที่ WU สู่และเหวี่ยงหมัดอีกครั้ง WU สู่ตกใจหมัดของเขาทักทายเขาแต่เขาก็ปลิวไปอีกครั้ง ด้วยวิธีนี้ LU หยิปิงต่อยและต่อยระเบิด WU สู่อย่างต่อเนื่องรังแกตัวเองอย่างต่อเนื่องและต่อยอีกครั้ง เมือง WU ซูนั้นใหญ่โตกว้างใหญ่ไพศาลราวกับทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเกรงว่ามันจะใหญ่ถึงหลายร้อยทวีป แต่ภายใต้การทิ้งระเบิดอย่างบ้าคลั่งของ LU หยิปิง WU ซูถูกทิ้งระเบิดไปทางด้านหลังและในที่สุดก็ถูกทิ้งระเบิดไปจนสุดทางสู่กำแพงเมืองวูซู WU สู่ทุบกำแพงเมืองและกำแพงเมืองก็สั่นสะเทือนด้วยทรายและฝุ่นนับไม่ถ้วนแตกเป็นเสี่ยงๆ WU เบเชียน WU เสียนและบรรพบุรุษของเผ่า WU ตกตะลึงและตกใจเกินคำบรรยาย WU สู่ถูกโจมตีโดย LU หยิปิงตลอดทางและเขาก็ถูกโจมตีด้วยพลังฉีและเลือดในร่างกายของเขาหลงไหลและมือของเขาสั่น หลู่ยี่ผิงชกต่อยหลายสิบครั้งซึ่งสามารถพูดได้ว่าถูกต่อยเข้าเนื้อแขนของวูซูถูกกระแทกอย่างแรงจนเขาไม่สามารถยกมันขึ้นได้ชั่วขณะหนึ่ง เขาตกใจและโกรธ เขาเป็นหนึ่งในเทพปีศาจโดยกำเนิด เขามีสายเลือดแห่งการเปิดท้องฟ้า ร่างกายของการเปิดท้องฟ้าและเนื้อหนังที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งการป้องกันหรือความเร็วเขาคือที่หนึ่งในโลกของหองอเหมิง แต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งการป้องกันหรือความเร็วนั้นไม่ดีเท่ากับลู่ยี่ผิง แม้ว่าจะเป็นการสร้างร่างดาวแต่ก็ไม่สามารถแข็งแกร่งได้ คุณออกกำลังกายแบบไหน WU สู่จ้องที่ LU หยิปิงด้วยดวงตาแดงก่ำ ศิลปะไม้สวรรค์อมตะหลู่ยี่ผิงกล่าว ศิลปะไม้สวรรค์อมตะ บรรพบุรุษหอวูรู้สึกงงงวยนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเกี่ยวกับศิลปะไม้สวรรค์อมตะนี้ ลำแสงสีดำส่องไปทั่วร่างกายของเขา และพลังมหาศาลพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา นี่คือพลังของที่มาของคาถา นอกจากนี้ยังเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเลือดของแม่มด เขาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและ WU สู่เชงก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า WU สู่มาถึงศูนย์กลางของดวงตาของเมือง WU ซูดวงตากลมโตเปล่งประกายบนท้องฟ้าและพลังอันน่าทึ่งก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของ WU ซูจากนั้นเมืองวูซูยังคงหดตัวต่อไปเมือง WU ซูซึ่งเดิมมีขนาดใหญ่พอๆกับหลายร้อยทวีปในที่สุดก็ย่อขนาดให้เหลือเพียงคนคนเดียวแล้วกลายเป็นชิ้นส่วนเกราะที่หลอมรวมเข้ากับ WU ซู สิ่งนี้ไม่ได้สวมใส่บนร่างกายของ WU ซูแต่ถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างแท้จริงชุดเกราะเมือง WU ซูและเนื้อและเลือดของ WU ซูรวมกับจิตวิญญาณของ WU ซู ในขณะนี้ WU ซูคือ WU ซูซิตี้และ WU ซูซิตี้คือ WU ซู ทันทีหลังจากนั้นบรรพบุรุษของตระกูล WU นับหมื่นก็กลายเป็นกระแสแสงซึ่งทั้งหมดก็บินเข้าสู่ดวงตาของเมือง WU ซูพลังของ WU ซูดาโอซูนับหมื่นถูกรวมเข้ากับ WU ซูผ่าน WU ซูซิตี้ ภายใต้การหลอมรวมพลังของ WU ซูดาโอซูนับหมื่นโมเมนตัมของ WU ซูได้เพิ่มขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ลำแสงสีดำพุ่งออกมาจากร่างกายของ WU ซูทีละครั้งและท้องฟ้าก็ระเบิดเหมือนรูแตก LU หยิปิงรู้สึกถึงพลังที่เพิ่มขึ้นของ WU ซูและขมวดคิ้วเล็กน้อย หลู่อี้ผิงตายซะเสียงของ WU สู่เย็นชาและแข็งแกร่งและหมัดของเขากระแทกไปที่ LU หยิปิงอีกครั้งหมัดนี้เป็นหมัดจากเขาและบรรพบุรุษดาวนับหมื่นของตระกูล WU บวกกับพลังของ WU สู่เชง กำปั้นหักโรงไฟฟ้าแผ่นดินใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนในภูมิภาค WU ซูต่างรู้สึกถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวของหมัดของ WU ซูและพวกเขาต่างก็หวาดกลัว หลู่ยี่ผิงทักทายเขาด้วยหมัดทั้งสองด้วยการกระแทก LU หยิปิงตกใจและถอยกลับครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนกับตอนที่เขาโจมตี WU สู่ก่อนหน้านี้เขาถูกระเบิดออกไปหลายไมล์ WU สู่เยาะเย้ยร่างของเขาเปล่งประกายเขามาหา LU หยิปิงอีกครั้งต่อยอีกครั้งและ LU หยิปิงถูกผลักกลับมาอีกครั้ง ใบหน้าของ LU หยิปิงเป็นปกติหลังจากที่ WU ซูรวมเข้ากับบรรพบุรุษของลัทธิเต๋า WU ซูนับหมื่นแม้ว่าความแข็งแกร่งจะแข็งแกร่งแต่ก็เขย่าเขากลับและเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อ WU ซูกำลังจะชกครั้งที่3หัวของ LU หยิปิงก็ส่องประกายด้วยแสงสีทองและ Chaos Bell ก็ปรากฏขึ้น LU หยิปิงกระแทกหมัดของเขาและความแข็งแกร่งของเจียนชูรวบรวมหมัดของเขาและกระแทกเข้ากับ WU ซูเชง คราวนี้ LU หยิปิงและ WU ซูถูกเขย่ากลับพร้อมกันและถูกแบ่งออกเท่าๆกัน Chaos Bell สร้างต้นไม้ WU สู่ตกใจ ร่างของ LU หยิปิงกระพริบและเขาก็มาที่ WU สู่แสงเหนือศีรษะของเขาส่องประกายอีกครั้งและเขาเห็นแผ่นหยกขนาดใหญ่ลอยออกมาแผ่นหยกถูกควบแน่นจาก24ชิ้น พลังของแผ่นหยกแห่งโชคลาภถูกรวมเข้ากับร่างกายของ LU หยิปิง LU หยิปิงเหวี่ยงหมัดออกไป WU สู่ถูกกระแทกกลับหลายร้อยเมตรแผ่นหยกแห่งโชคลาภ WU สู่มองไปที่หัวของ LU หยิปิงด้วยความประหลาดใจ ข้างหน้า LU หยิปิงนี้ได้รับแผ่นหยกโชคลาภและปรับแต่งแผ่นหยกโชคลาภ การต่อสู้ระหว่าง LU หยิปิงและ WU สู่ทำให้ทั้งโลกของหองมองตกตะลึง ในไม่ช้าหนูวาและซองหลิงจากวัง WA ก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน หนูวาและซองหลิงตกตะลึงเมื่อได้ยินรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาว่า WU สู่ถูก LU หยิปิงต่อยไปที่เนื้อจริงๆและในที่สุดก็ต้องหลอมรวม WU สู่เชงและ WU แคลนเข้ากับดาโอซูนับหมื่น แล้วตอนนี้ล่ะหนูวาถามอย่างกังวลเป็นครั้งแรกเธอรู้ว่า WU ซูแข็งแกร่งเพียงใดหลังจากรวมเมือง WU ซูแล้วไม่ต้องพูดถึงบรรพบุรุษของลัทธิเต๋านับหมื่น บทที่ 492 เกี่ยวกับหองอเหมิงเพร์ลตอนนี้บรรพชนหอหูยังคงเสียเปรียบนายพลในสังกัดหนูว่าตอบ อะไรนะยังเสียเปรียบอยู่นูวาและซ่งหลิงตกใจคุณแน่ใจหรือว่าบรรพบุรุษของบรรพบุรุษได้รวมเข้ากับบรรพบุรุษของเมือง WU ซูและบรรพบุรุษของดาโอซูหลายหมื่นคนของเผ่า WU และพวกเขายังเสียเปรียบอยู่หนูวาไม่เชื่อ ใช่ในที่สุด WU ซูก็ได้รวมเมือง WU ซูและบรรพบุรุษลัทธิเต๋าของ WU ซูไว้ด้วยกันนับหมื่นคนและยังคงตามหลังอยู่นายพลตอบและเสียงของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้เมื่อเขาตอบ บรรพบุรุษ WU รวมเมือง WU ซูและบรรพบุรุษลัทธิเต๋านับหมื่นของตระกูล WU ซึ่งแทบจะเรียกได้ว่าเป็นพลังของตระกูล WU ทั้งหมด เมื่อเทียบกับ LU หยิปิงพลังของตระกูล WU ทั้งหมดยังคงล้าหลังพลังของหลู่อี้ผิงแข็งแกร่งมากนูวาและซองหลิงได้รับคำตอบที่แน่ชัดและนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่ง บุคคลอันดับหนึ่งในโลกของงอเหมิงหลังจากผ่านไปนานนูวาก็ค่อยๆคลายออกมา ก่อนหน้านี้หนูวาและ WU สู่มีความแข็งแกร่งเท่ากันและพวกเขาได้รับการจัดอันดับให้แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรหองอเหมิงแต่ตอนนี้ในที่สุดก็มีคนที่แซงหน้าพวกเขาและแม่ทัพสัตว์ประหลาดพูดอย่างสั่นเทาตอนนี้หลู่อี้ผิงมีความแข็งแกร่งเพียง 1.8 พันล้านดาโอซูเพียง 1.8 พันล้านเท่านั้นหนูวาและซองหลิงอยู่พักหนึ่งอีกครั้งด้วยการต่อสู้ 1.8 พันล้านครั้ง WU สู่จะต้องรวมเข้ากับเมือง WU สู่และบรรพบุรุษดาวนับหมื่นจากตระกูล WU ถ้าหลู่อี้ผิงทะลวงอำนาจบรรพบุรุษต้าวอ 1.9 พันล้านคนมันจะน่ากลัวขนาดไหนนูวาถอนหายใจกับซ่งหลิงเจ้าเป็นมนุษย์มีผู้สูงสุดสูงสุดหาตัวจับยากในวันนั้นเมื่อ LU อยู่เวนและเจกใหญ่ออกไปซื้อของที่ตลาดในตอนเช้า พวกเขาเดินผ่านถนนและตรอกซอกซอยเมื่อเห็นทั้งสองแล้วบรรดาผู้สัญจรไปมาก็กราบไหว้ด้วยความเคารพ สิ่งนี้ทำให้ LU อยู่เวนและเจกใหญ่ตกตะลึง WU ซูได้รวมเมือง WU ซูและบรรพบุรุษลัทธิเต๋าหลายหมื่นคนของ WU ซูไว้ด้วยกันแต่ไม่มีคนใดที่เป็นฝ่ายตรงข้ามของลอร์ด LU ท่านลู่น่ากลัวเกินไปแล้วอาจารย์ลู่ไม่ใช่โรงไฟฟ้าอันดับหนึ่งในอาณาจักรหองอเหมิงของเราตอนนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราอยู่ในอาณาจักรหองอเหมิงอ่อนแอตอนนี้คุณมีลอร์ดลู่แล้วไม่ต้องกลัวแม่มดอีกต่อไปอัญญประกาศคู่ฟังการอภิปรายบนท้องถนน LU อยู่เวนและเจกใหญ่รู้เกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่าง LU หยิปิงและ WU สู่และจากนั้นผู้ที่เดินผ่านไปมาเท่านั้นที่เห็นว่าเหตุใดพวกเขาจึงให้ความเคารพ หัวใจของ LU อยู่เวนเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นคำพูดนับพันแวนอยู่เขาไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งลูกชายของเขาจะเติบโตมาถึงระดับนี้ การต่อสู้ระหว่าง LU หยิปิงและ WU สู่เป็นเวลา 2-3 วันและคืน อย่างไรก็ตามแม้ว่า WU สู่จะเสียเปรียบแต่ LU หยิปิงก็ยังไม่สามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับ WU ซูซึ่งรวมพลังของเมือง WU ซูและ WU ซูดาโอซูไว้หลายหมื่นคน หลังจาก 2-3 วันและคืน WU ซูมาพร้อมกับอาชญากรรมดิ การต่อสู้หยุดลง LU หยิปิงรู้ด้วยว่า WU ซูไม่สามารถถูกทำลายได้ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ต่อสู้ในการต่อสู้ครั้งนี้ ฉันคิดว่าจะทำลาย WU ซู ในการต่อสู้ครั้งนี้ LU หยิปิงแค่อยากเตือน WU ซูและ WU Clan ในเวลาเดียวกันมันก็เป็นคำเตือนสำหรับทุกคนในโลกหองอเหมิงที่กล้าคิดเกี่ยวกับหอการค้าตระกูลลู่ หลังสงครามหลู่อี้ผิงกลับสู่เมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าปีศาจ LU หยิเวนและเจกใหญ่เห็นลูกชายของพวกเขากลับมาพวกเขามีพันคำแต่พวกเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ไม่นานหลังจากที่ LU หยิปิงกลับมายังเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าปีศาจหนูวาก็ออกจากวัง WA เป็นการส่วนตัวมาเยี่ยมหลู่อี้ผิงที่คฤหาสน์ของวันพรุ่งนี้ แน่นอนซ่งหลิงอยู่กับเขาด้วยหนูวาและซองหลิงเข้าไปในคฤหาสน์ของวันพรุ่งนี้ด้วยกันซึ่งเพิ่มการพูดคุยมากมายหลังจากดื่มชา หนูวาเห็น LU หยิปิงอีกครั้งและพูดว่า Brother LU และในการต่อสู้ของ WU สู่หนู WA ชื่นชมมันซ่งหลิงยังกล่าวอีกว่าพี่ลู่เป็นเกียรติแก่เผ่าพันธุ์มนุษย์ของฉันและเป็นโชคของเผ่าพันธุ์มนุษย์ อัญญประกาศคู่ ก่อนหน้านี้ทั้งสองเรียกหลู่อี้ผิงว่าเป็นเพื่อนเต่าลู่แต่ตอนนี้พวกเขาถูกเรียกว่าพี่ลู่ นูวาและซ่งหลิงคุยกันเรื่องลัทธิเต่าที่คฤหาสน์ในวันพรุ่งนี้2-3 วัน จากนั้นพวกเขาก็ออกจากคฤหาสน์และกลับไปที่วังว่า LU หยิปิงอยู่ในบ้านของนูวา หลังจากไปกับซองหลิงพวกเขาไปที่เรือนจำปีศาจ Demon Prison เป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดใน Primordial Realm และมีสัตว์ประหลาดจำนวนมากอาศัยอยู่ในนั้น สัตว์ประหลาดเหล่านี้มักจะออกมากินมนุษย์ หลู่อี้ผิงมาที่นี่คนหนึ่งเพื่อทำลายคุกปีศาจและอีกคนหนึ่งใช้สิ่งนี้เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของเขา ในเรือนจำปีศาจแน่นอนว่ามีขั้นตอนของราชานักบุญมากมาย ไม่กี่เดือนต่อมาเมื่อ LU หยิปิงออกจากคุกพลังของดาโอซูในที่สุดก็ทะลุ 1.9 พันล้าน LU หยิปิงกลับไปที่คฤหาสน์ของทูมอโร่พร้อมกับพ่อแม่ของเขาออกไปเดินเล่นเป็นครั้งคราวและบางครั้งถอยกลับเพื่อตระหนักถึงอาณาจักรของไข่เตียน อย่างไรก็ตามผลของ Great Dao ไม่มีผลต่อการทะลวงผ่านอาณาจักรแห่งท้องฟ้าเปิด ดังนั้นแม้ว่า LU หยิปิงจะทำสำเร็จแต่ก็ยากที่จะเจาะผ่านอาณาจักรแห่งท้องฟ้าเปิด พริบตาเดียวก็ผ่านไปหลายสิบปี ในช่วง2-3ทศวรรษที่ผ่านมาหอการค้าตระกูลหลูได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มอนสเตอร์โดยสมบูรณ์ มี LU หยิปิงนั่งอยู่ในหอการค้าหลูจีเอและหอการค้าหลูจีเอกำลังเฟื่องฟูตามธรรมชาติ อย่างไรก็ตามเมื่อ LU หยิปิงอยู่ที่นั่น LU หยิเวนและเจกใหญ่ก็ไม่ได้ขาดแคลนเงินดังนั้นหอการค้าหลูจีเอจึงไม่เปิดสาขา เป็นเวลาหลายสิบปีที่หนูวาและซองหลิงมาที่คฤหาสน์ของมิงรีเพื่อพูดคุยกับ LU หยิปิง บางครั้งหลู่อี้ผิงจะไปเยี่ยมลูกสาวสองคนที่วังว่า หลังจากกลับไปกลับมาหลู่อี้ผิงและผู้หญิงทั้งสองก็รู้จักกันมากขึ้น ในอดีตตระกูล WU มักรังแกเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่เนื่องจากการต่อสู้ระหว่าง LU หยิปิงและ WU สู่เมื่อหลายสิบปีก่อนตระกูล WU จึงมีมารยาทที่ดีและเป็นมิตรกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ในช่วง2-3ทศวรรษที่ผ่านมา ในวันนี้นูวาและซ่งหลิงอยู่ในคฤหาสน์ของวันพรุ่งนี้พูดคุยเรื่องลัทธิเต๋ากับหลู่อี้ผิง หลู่อี้ผิงพูดถึงอาณาจักรแห่งการเปิดท้องฟ้านูวาถอนหายใจดินแดนแห่งการเปิดฟ้าช่างยากเย็นนักปีแต่ก็ยังไม่สามารถทะลุทะลวงได้แน่นอนไม่เพียงแต่เธอเท่านั้นแต่ WU สู่ยังติดอยู่ที่จุดสูงสุดของดาวสู่มานับไม่ถ้วน หลังจากอาจารย์ปังกูเปิดท้องฟ้าก็จะไม่มีขอบเขตเปิดท้องฟ้าซ่งหลิงกล่าวว่าถ้าเจ้าอยากจะฝ่าช่องฟ้าออกไปเจ้าจะต้องเอาขวานศักดิ์สิทธิ์มาเปิดท้องฟ้า LU หยิปิงกล่าวว่าขวานไก่เทียนเชนเขารู้ว่าลุงเย่กำลังมองหาขวานไก่เทียนเชนและตอนนี้เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร อันที่จริงคุณไม่จำเป็นต้องเปิดขวานสวรรค์จู่ๆนูวาก็พูดขึ้นว่าถ้าคุณได้ไข่มุกหองอเหมิงคุณก็จะสามารถทะลวงดินแดนแห่งการเปิดท้องฟ้าได้อย่างแน่นอนในหองมองเพลจักรวาลเกิดขึ้นเองกฎแห่งจักรวาลสามารถทะลวงอาณาจักรแห่งการเปิดท้องฟ้าได้ไข่มุกหองอเหมิงหลู่อี้ผิงตกตะลึงนูวาพยักหน้าใช่หองมองเพลอันที่จริงหองมองเพลได้ปรากฏตัวในหองมองเหลี่ยมแล้ว LU หยิปิงได้ยินว่าหองมองเพลปรากฏตัวในหองมองเหลี่ยมและอดไม่ได้ที่จะตกใจ ในสมัยนั้นหองมองเพลตกตะลึงและรบกวนโรงไฟฟ้านับไม่ถ้วนในโลกของหองมองอย่างไรก็ตามแม้จะมีโรงไฟฟ้านับไม่ถ้วนในโลกของหองอเหมิงพวกเขาก็ไม่สามารถหาไข่มุกหองอเหมิงได้ซ่งหลิงส่ายหัวและกล่าวว่าบางอย่างเช่นไข่มุกหองอเหมิงไม่มีโชคร้ายแม้ว่าจะอยู่ใกล้คุณแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะหามันเจอ LU หยิปิงเคลื่อนไหวในใจและพูดว่าดังนั้นหองมองเพลอาจยังคงอยู่ในโลกหองมองนูวาส่ายหัวมันยากที่จะพูดผู้คนมากมายในโลกหองอเหมิงค้นหามานานนับไม่ถ้วนแต่พวกเขาไม่เคยพบมันไข่มุกหองอเหมิงปรากฏขึ้นที่ไหนในตอนนั้นหลู่อี้ผิงถาม นูวาไม่ได้ซ่อนมันและพูดว่าในช่วงน้ำท่วมสถานที่ที่ไข่มุกหองมองปรากฏขึ้นคือภูเขาสุยเฟงและไม่มีร่องรอยตั้งแต่นั้นมาจากนั้นเธอก็พูดว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่ภูเขาสุยเฟงอยู่ใกล้กับเมืองศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์บทที่ 493 เทือกเขาเมาเหล้าเมาไม้ภูเขาลมเมาเมืองศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์หลู่อี้ผิงกล่าวซ่งหลิงพยักหน้าและกล่าวว่าใช่มันอยู่ในภูเขาสุยเฟงใกล้กับเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์หลังจากหยุดชั่วคราวเธอกล่าวว่าเนื่องจากสถานที่ที่ไข่มุกหองอเหมิงปรากฏขึ้นอยู่ใกล้กับเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์จึงมีคำกล่าวอยู่เสมอว่ามีเพียงเผ่าพันธุ์มนุษย์มีเพียงเจ้านายของเผ่าพันธุ์มนุษย์เท่านั้นที่สามารถหาไข่มุกหองอเหมิงได้เจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์หลู่ยี่ผิงถามว่าฉันจะเป็นเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างไรนูวากล่าวว่าบางคนบอกว่าตราบเท่าที่มนุษย์ในโลกของมองสามารถรวมเป็นหนึ่งได้พวกเขาสามารถเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ท่านเจ้าคุณเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เธอส่ายหัวและพูดว่าแต่เป็นเวลาหลายปีแล้วที่ไม่มีใครสามารถรวมเผ่าพันธุ์มนุษย์ในโลกของงอเหมิงได้ซ่งหลิงยิ้มและกล่าวว่าฉันไม่คิดว่าข้อความนี้น่าเชื่อถือหากคุณต้องการค้นหาหองมองเพอมันก็ขึ้นอยู่กับโชคส่วนตัวดี วันรุ่งขึ้นหลู่ยี่ผิงออกจากคฤหาสน์แห่งอนาคตและไปที่ภูเขาซุยเฟิง ไม่นานหลังจากนั้นหลู่ยี่ผิงก็ออกจากพื้นที่ปีศาจและมายังพื้นที่มนุษย์ หลังจากเข้าสู่เขตเผ่าพันธุ์มนุษย์แล้วเห็นได้ชัดว่าพื้นที่เผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นรกร้างกว่าพื้นที่เผ่าพันธุ์ปีศาจอย่างเห็นได้ชัดทวีปในพื้นที่เผ่าพันธุ์ปีศาจนั้นเต็มไปด้วยเมืองและความเจริญรุ่งเรืองในขณะที่ในพื้นที่เผ่าพันธุ์มนุษย์เมืองนั้นเบาบางและภายในเมืองทั้งอาคารริมถนนและขนาดไม่สามารถเทียบได้กับสัตว์ประหลาดเผ่า LU หยิปิงบินไปตลอดทางและครึ่งวันต่อมาเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ปรากฏตัวขึ้น ไม่ไกลจากเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์คือเทือกเขาสุยเฟง ก่อนที่หลู่อี้ผิงจะมาที่เมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แม้ว่าเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์จะไม่ดีเท่าเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดแต่ก็ยังดูสง่างาม คำนี้จารึกโดยซองหลิงโรงไฟฟ้าอันดับหนึ่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์ อย่างไรก็ตามแม้ว่าคำนั้นจะประกอบด้วยถนนสายหลักแต่ฟอนต์ก็ยังดูละเอียดอ่อนไปบ้าง ในความคิดของ LU หยิปิงใบหน้าที่มีเสน่ห์ของซองหลิงก็ปรากฏขึ้น หลังจากหยุดไปพักหนึ่งหลู่ยี่ผิงก็เดินเข้าไปในเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ในเวลานี้เป็นเวลาพลบค่ำแล้วและเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ดูเงียบสงบและสวยงามเล็กน้อยภายใต้ดวงอาทิตย์ยามพลบค่ำหลู่อี้ผิงอาบแสงแดดอ่อนๆยามพลบค่ำดูเหมือนว่ามีชั้นแสงบางๆทั่วร่างกายและใบหน้าที่หล่อเหลาและแปลกตาแต่เดิมก็มีอารมณ์ที่น่าหลงใหล LU หยิปิงเดินไปข้างหน้าช้าๆ เมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นไม่มั่นคงเท่าเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าอสูรและมีการต่อสู้บนท้องถนนเป็นครั้งคราว อย่างไรก็ตามซ่งหลิงเคยสั่งว่าไม่มีใครสามารถฆ่าในเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ ดังนั้นแม้ว่าจะมีการต่อสู้กันทุกคนก็ยับยั้งและไม่ได้ฆ่าในเมือง แม้ว่าซองหลิงจะไม่ใช่จุดสูงสุดของบรรพบุรุษของลัทธิเต่าที่มีการต่อสู้ถึง 1.9 พันล้านครั้งแต่การฝึกฝนของเธอนั้นอยู่ที่จุดสูงสุดของการต่อสู้ 1.8 พันล้านครั้งแล้วมีคนไม่มากที่กล้าเพิกเฉยต่อคำพูดของเธอ เมื่อ LU หยิปิงกำลังเดินไปข้างหน้าทันใดนั้นมีคนที่อยู่ข้างหน้าเขารีบวิ่งไปและกลุ่มคนจำนวนมากกำลังไล่ตามเขาอยู่คนที่ถูกไล่ล่าคือโซบายีเมาที่เขาพบเมื่อเขามาถึงหองมองเหรียญเป็นครั้งแรก ก่อนหน้านี้หลังจากการประมูลหอการค้าว่านเป่าสิ้นสุดลงเขาก็แยกตัวจากโจปูยี ในเวลานี้โจปูยีหนีไปที่นี่ด้วยท่าทางตื่นตระหนกร่างกายของเขาถูกทาสีทับแล้วและดูเหมือนว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส โจปูยีซึ่งกำลังหลบหนีด้วยความตื่นตระหนกทันใดนั้นก็เห็นร่างชายเสื้อน้ำเงินอยู่ข้างหน้าเขาเขาตกใจเมื่อเขาเห็นว่าเป็นหลู่ยี่ผิงใบหน้าของเขาก็ประหลาดใจและตื่นเต้นเขารีบวิ่งไปที่ LU หยิปิงเขา เปลี่ยนคำพูดของเขาท่านลู่หลังจากการประมูลหอการค้าหวันเบาสิ้นสุดลงแม้ว่าเขาและ LU หยิปิงจะถูกแยกจากกันแน่นอนว่าเขาได้ยินเกี่ยวกับ LU หยิปิงต่อยลิวขอนแม่ทัพแห่งเผ่าปีศาจและต่อสู้กับ WU สู่ ได้โปรดท่านลู่ช่วยชีวิตท่านโซบายีตะโกนอย่างรวดเร็วจากระยะไกลคำพูดของโซบายีลดลงและทันใดนั้นใครบางคนที่กำลังไล่ตามอยู่ก็มีคนฟันดาบและโจมตีโซบายี เมื่อเห็นว่าแสงดาบกำลังจะฟันหลังสองโซบายีพลังแห่งจิตวิญญาณของ LU หยิปิงก็ควบแน่นพื้นที่ก็สั่นสะเทือนและแสงดาบก็กระจัดกระจาย โซบายีหนีไปที่ LU หยิปิงท่านลู่โซบายีมาถึงด้านหน้าของ LU หยิปิงโค้งคำนับอย่างเคารพและรีบกล่าวว่าโปรดขอให้ลอร์ด LU ช่วยฉันด้วยในเวลานี้มีคนอีก30หรือ40คนจากอีกฝ่ายเข้ามาและล้มลง คนที่หยิบดาบออกมาตอนนี้มองไปที่ LU หยิปิงและพูดอย่างเย็นชาว่าฉันเพิ่งสูญเสียพลังงานดาบของฉันเพราะคุณไอ้หนูฉันไม่สนหรอกว่าแกเป็นใครอย่ามายุ่งเรื่องของรักษาสาดาวเมนดีกว่ารากสดดาวเมนเป็นหนึ่งใน10พลังหลักของเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างไรก็ตามแรกชาซาดาวเมนเป็นผู้ปลูกฝังที่ชั่วร้ายและวิธีการฝึกฝนนั้นส่วนใหญ่ชั่วร้าย เมื่อได้ยินเช่นนี้หลู่ยี่ผิงยิ้มถ้าฉันเข้าไปยุ่งหลักดิ อีกฝ่ายหัวเราะดวงตาของเขาเย็นชาเข้าไปยุ่งตายหลังจากพูดดาบยาวในมือของเขาก็แทง LU หยิปิงทันใดเขียนแวนเจียนกีบรรจุดาวของสุพรีมซอส แม้ว่าบุคคลนี้ไม่ใช่บรรพบุรุษของลัทธิเต่าแต่ก็เหมือนกับโจปูยีเขาเป็นจุดสูงสุดของราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์และเขาอาจฝ่าฟันบรรพบุรุษของลัทธิเต่าได้ตลอดเวลา แต่เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีหลู่อี้ผิงทันใดนั้นดาบยาวในมือของเขาก็แตกเป็นเม็ดทรายจากนั้นตัวเขาเองก็สลายไปราวกับทรายที่กระจัดกระจายกลายเป็นอนุภาคของแสงนับไม่ถ้วนหายตัวไปกลางอากาศ ชาวเมืองรักษาสาดาวเมนต่างตกตะลึงมีอะไรให้ทำอีกไหม LU หยิปิงเหลือบมองผู้คนในแรกชาซาดาวเมน รากสดดาวเมนถอยกลับไปกันเถอะพระราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งถอยกลับไปถึงจุดสูงสุดและตรัสกับชาวรักษาสาดาวเมน เมื่อผู้คนของแรกชาซาดาวเมนกำลังจะถอยกลับ LU หยิปิงกล่าวว่าเดี๋ยวก่อนดิชาวเมืองรักษาดาวก็หยุดอย่าคิดที่จะกลับไปและเคลื่อนย้ายผู้คนใบหน้าของ LU หยิปิงสงบไม่เช่นนั้นฉันจะเหยียบที่สำนักงานใหญ่แรกชาซาดาวเมนของคุณและยกระดับแรกชาซาดาวเมนของคุณหลู่อี้ผิงกล่าวอย่างสงบแต่ปรมาจารย์ลัทธิเต๋าแรกชาซาเพียงรู้สึกว่าพื้นที่โดยรอบถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์ ปรมาจารย์ลัทธิเต๋าแรกชาซาไม่ได้พูดอะไรและจากไปด้วยความสิ้นหวัง หลังจากที่ปรมาจารย์ลัทธิแรกชาซาดาวอีออกไปแล้ว LU หยิปิงก็หันศีรษะและถามโซบายีคุณสบายดีไหมโจปูยีรู้สึกปลาบปลื้มเล็กน้อยและโค้งคำนับขอบคุณท่านลู่ LU หยิปิงมองดูอาการบาดเจ็บที่ร่างกายของอีกฝ่ายอาการบาดเจ็บค่อนข้างรุนแรงแรงนิ้วพุ่งออกไปและถนนแห่งชีวิตก็รวมเข้ากับร่างของโซบายีอาการบาดเจ็บของโซบายีฟื้นตัวด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า กำลังมองหาสถานที่ดื่ม หลู่ยี่ผิงหัวเราะ โจปูยีผงะไปครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็ยินดีและให้เกียรติ ทั้งสองมาที่ร้านอาหารสีฟางเลือกที่นั่งและนั่งลงจากนั้นสั่งไวน์และอาหาร หลังจากดื่มไปพักหนึ่งโจปูยีก็ถามอย่างระมัดระวัง เจ้านายของคุณมาที่เมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์เพื่อทำธุรกิจหรือเปล่า LU หยิปิงทำเพลงอานูวากล่าวว่าหองมองเพอเคยปรากฏตัวขึ้นในเทือกเขาดรันเคนวินเมาเทนในช่วงก่อนประวัติศาสตร์ฉันจะมาดูและลองเสี่ยงโชคของฉัน โจปูยีสะดุ้งลังเลอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่าท่านเจ้าข้าเมื่อไม่กี่วันก่อนปรมาจารย์ลัทธิเต่ารักชาซานำปรมาจารย์ลัทธิเต่าแรกชาซาจำนวนมากเข้าไปในเทือกเขาลมเมาสุรา ราวกับว่าพวกเขาเป็นกำลังมองหาบางอย่างแต่ฉันไม่รู้ว่าพวกเขากำลังมองหาหองมองเพลอยู่หรือเปล่า โอ้หัวใจของ LU หยิปิงขยับปรมาจารย์ลัทธิเต่าแรกชาซาจำนวนมากได้เข้าสู่เทือกเขา เทือกเขาเมาลมเมา ใช่ โจปูยีกล่าว1 ชั่วโมงต่อมา LU หยิปิงและโซบูบุยก็แยกจากกันออกจากเมืองและมุ่งหน้าไปยังภูเขาสุยเฟง LU หยิปิงเปิดเผยจิตวิญญาณของเขาแต่พลังลึกลับปกคลุมภูเขาสุยเฟงปิดกั้นพลังวิญญาณของ LU หยิปิงกลับคืนมา แน่นอนมันเหมือนกับที่นูวาและซ่งหลิงพูดหลู่อี้ผิงกล่าวอย่างลับๆ บทที่ 494 ที่อยู่ของไข่มุกหองอเหมิง ก่อนที่พวกเขาจะมาหนูวาและซองหลิงบอกกับ LU หยิปิงว่ามีพลังลึกลับอยู่ในเทือกเขาดรันเคนวินเมลเทนซึ่งเป็นพลังที่มีพลังมหาศาลแม้แต่พลังของยอดดาโอซูก็ยังถูกระงับโดยพลังนี้ อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของพลังลึกลับนี้เกินความคาดหมายของ LU หยิปิง LU หยิปิงนำพลังแห่งจิตวิญญาณของเขากลับคืนมาและบินไปข้างหน้า เทือกเขาสุยเฟงนี้มีขนาดใหญ่และเป็นเทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรหองอเหมิงยิ่งหลู่อี้ผิงบินเข้าไปในเทือกเขาการปราบปรามพลังลึกลับนั้นยิ่งแข็งแกร่ง ในท้ายที่สุดแรงโน้มถ่วงในอวกาศก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและด้วยความแข็งแกร่งของ LU หยิปิงความเร็วในการบินก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน อย่างไรก็ตามยิ่งพลังลึกลับของเทือกเขาดรันเคนวินเมลเทนนี้แข็งแกร่งเท่าไร LU หยิปิงก็ยิ่งมั่นใจว่าหองมองเพลอยู่ในเทือกเขาดรันเคนวินเมลเทนเท่านั้นเพราะมีเพียงสมบัติของหองมองเช่นหองมองเพลในโลกเท่านั้นที่มีอำนาจยับยั้งดังกล่าว แม้ว่าความเร็วของ LU หยิปิงจะถูกระงับโดยพลังลึกลับนี้มันช้าลงมากแต่หลังจากครึ่งวัน LU หยิปิงยังคงมาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของเทือกเขาสุยเฟง ในส่วนที่ลึกที่สุดของเทือกเขาสุยเฟงกระแสลมได้หยุดไหลที่นี่อย่างสมบูรณ์ แม้ว่าราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์จะมาที่นี่เขาก็ไม่สามารถขยับฝีเท้าได้ เพราะแรงโน้มถ่วงที่นี่เหนือกว่าพลังของยอดของกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์มาก มีเพียงอาณาจักรเต่าเท่านั้นที่สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ ตามการคาดเดาของ LU หยิปิงเนื่องจากพลังลึกลับของภูเขาสุยเฟงเกี่ยวข้องกับไข่มุกหองมองตราบใดที่มีการค้นพบแหล่งที่มาของพลังลึกลับนี้ก็สามารถพบหองมองเพลได้ เป็นเพียงว่าหลังจากที่เดินไปทั่วทุกมุมของเทือกเขาสุยเฟงเขายังไม่สามารถหาแหล่งที่มาของพลังลึกลับของสุยเฟงเหมาเทนได้ LU หยิปิงไม่ได้คืนดีกันและยังคงค้นหาวงกลมต่อไปแต่ไม่ว่าเขาจะค้นหาด้วยวิธีใดเขาก็ไม่สามารถหาที่มาของพลังลึกลับนี้ได้ หลังจากค้นหา3ครั้ง LU หยิปิงก็หยุดขมวดคิ้วและเหลือบมองไปยังพื้นที่ที่ลึกที่สุดของเทือกเขาดรังวิน ที่มาของพลังลึกลับนี้ต้องมาจากส่วนที่ลึกที่สุดของเทือกเขาดรังวินเมลเทนแต่ทำไมฉันหาไม่เจอล่ะหลู่ยี่ผิงมองขึ้นไปบนท้องฟ้าส่วนที่ลึกที่สุดของเทือกเขาซุยเฟิงไม่มีแสงแดดเลยที่นี่มีความมืดมิดและความเงียบสงัดไม่เต็มใจ LU หยิปิงค้นหาเป็นครั้งที่4แต่ก็ยังไม่พบอะไรเลยหลู่ยี่ผิงเพียงแค่หยุดเมื่อข้าพเจ้ามาถึงกลางภูเขาแห่งหนึ่งข้าพเจ้าก็เรียกต้นชบาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนั่งไขว่ห้างใต้ต้นชบาเพื่อดื่มภายใต้แสงแดดที่แผดเผาต้นชบาที่แท้จริงภูเขาที่รายรอบซึ่งแต่เดิมมืดกลับสว่างไสวอย่างไรก็ตามเมื่อถูกระงับโดยพลังลึกลับรัศมีของไฟที่แท้จริงของดวงอาทิตย์ก็ลดลงหลายครั้งเช่นกันเช่นเดียวกับที่ LU หยิปิงนั่งไขว่ห้างใต้ต้นชบาดื่มไวน์ที่มีแสงแดดผู้เชี่ยวชาญกลุ่มหนึ่งก็บินไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของเทือกเขาสุยเฟงในระยะไกลปรมาจารย์เหล่านี้เป็นปรมาจารย์ของนิกายแรกชาซาดาวที่โซบายีได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ท่านผู้นำนิกายเราได้ตรวจสอบมาหลายปีแล้วทางเข้าพื้นที่อยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของเทือกเขาดรังวินเมลเทนและจะปรากฏขึ้นทุกๆ 2-3 วัน 2-3 วันสุดท้ายควรเป็นวันที่ทางเข้าพื้นที่ปรากฏขึ้นกล่าวกับเชนทาโอยูผู้นำนิกายของแรกชาซาดาวเฉินเถายูพยักหน้าหลังจากการสอบสวนโดยแรกชาซาดาวเมนทางเข้าอวกาศลึกลับนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับหองมองเพลในตำนาน มีโอกาสมากที่ไข่มุกหองอเหมิงอยู่ในพื้นที่นั้น เมื่อกลุ่มรักษาสาดาวเมนบินไปข้างหน้าพวกเขาก็เห็นแสงตะวันสีทองอันน่าอัศจรรย์อยู่เบื้องหน้าความมืดและพวกเขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ ใครก็ได้ ปรมาจารย์ลัทธิเต๋าแรกชาซารู้สึกประหลาดใจเป็นไปได้ไหมที่อีกฝ่ายจะมาที่นี่เพื่อหองมองเพลด้วย โดยทั่วไปแล้วผู้ที่เข้าสู่ส่วนที่ลึกที่สุดของเทือกเขาสุยเฟงนั้นเกือบทั้งหมดสำหรับหองมองเพล เฉินเถาอยู่รู้สึกงุนงงและพูดว่าไปดูกันเถอะ ดังนั้นนำโดยเชนทาโอยูกลุ่มแรกชาซาดาวเมนจึงบินไปยังที่ตั้งของแอลยูหยิปิง ผ่านไปครู่หนึ่งเชนทาโอยูและพรรคพวกของเขาเห็นต้นชบาดวงอาทิตย์จากระยะไกล มันเป็นหนึ่งใน10รากวิญญาณโดยกำเนิดต้นชบาซัน กลุ่มรักษาสาดาวเหมินจำต้นชบาดวงอาทิตย์ได้แทบจะในพริบตา ทันใดนั้นทุกคนในกลุ่มก็ตาลุกวาวทันที แม้แต่เฉินเถาอยู่ก็ไม่ได้ที่จะจ้องมองต้นชบาดวงอาทิตย์ รากฐานทางจิตวิญญาณโดยกำเนิด10ประการ ซึ่งแต่ละแห่งหายากในโลกสมบัติล้ำค่า หลังจากละสายตาจากต้นชบาดวงอาทิตย์แล้วดวงตาของเชนทาโอยูก็จ้องไปที่ชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้และดื่มอย่างสบายๆ ดวงตาของเฉินเถายูมีความสงสัย หลังจากลังเลอยู่พักหนึ่งเขาและกลุ่มแรกชาซาดาวเมนยังคงบินไปทางแอลยูหยีปิง เมื่อมาถึงต้นชบาดวงอาทิตย์เชนทาโอยูและพรรคพวกของเขาถูกอาบด้วยไฟที่แท้จริงของดวงอาทิตย์และพวกเขารู้สึกอบอุ่นไปทั่วร่างกาย ฉันไม่รู้ว่าลัทธิเต่านี้มาจากเพื่อนลัทธิเต่าคนไหน เชนทาโอยูจับมือกำปั้นของเขาและยิ้มให้แอลยูหยีปิง เชนทาโอยูภายใต้ลัทธิเต่าแรกชาซาแอลยูหยีปิงเหลือบมองไปที่อีกฝ่ายและพูดว่าคุณคือปรมาจารย์ลัทธิเต่าแรกชาซาเชนทาโอยู เฉินเถายูยิ้มใช่แล้ว ฉันได้ยินโซบายีพูดว่าคุณแรกชาซาดาวเมนได้แอบช่วยบรรพบุรุษ WU ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้หลู่อี้ผิงกล่าวอย่างกระทันหัน เฉินเถายูสะดุ้งดวงตาของเขาเย็นชาโจปูยี จากนั้นเขาก็ยิ้มและพูดว่าดูเหมือนว่าคนที่เมาจะบอกคุณหลายอย่าง เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ทันใดนั้นด้วยมือของเขาร่างสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนก็บินออกไปยิงไปทางหลู่อี้ผิง อย่างไรก็ตามเมื่อเงาดำเหล่านี้ถูกฉายต่อหน้าเครื่องบินของหลู่ยี่พวกเขาทั้งหมดถูกแช่แข็งไว้กลางอากาศด้วยพลังที่มองไม่เห็น เงาสีดำเหล่านี้เป็นแมลงสีดำที่มีพิษร้ายแรงอย่างน่าประทับใจ หนอนมังกรเส้นดำหลู่อี้ผิงกล่าวอย่างเฉยเมยขณะที่มองดูแมลงมีพิษสีดำขนาดเล็กมากหลายร้อยตัว หนอนมังกรเส้นดำเป็นพิษชนิดหนึ่งที่เปิดท้องฟ้ามันหายากมากหายไปตั้งแต่ฟ้าเปิดเป็นพิษอย่างยิ่ง เฉินเถายูเห็นว่าตัวหนอนมังกรสีดำของเขาถูกแช่แข็งในอากาศใบหน้าของเขาเคร่งขรึมเขากำลังจะพูดทันใดนั้นตัวหนอนมังกรสีดำเหล่านั้นก็ถูกไฟไหม้และพวกมันก็ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ในชั่วพริบตาตาแอลยูหยิปิงถ่ายรูปและถ่ายรูปของเชนทาโอยูต่อหน้าเขาเฉินเถายูผู้มีอำนาจ 1.8 พันล้านผู้เฒ่าโต้วอเต้าไม่มีการต่อต้านใดๆต่อหน้าหลู่อี้ผิงปรมาจารย์เต่าเกือบร้อยคนในที่เกิดเหตุของแรกชาซาดาวเมนตกใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ เฉินเถาหอยูดูหวาดกลัวยิ่งขึ้นไปอีกเขามองไปที่แอลยูหยิปิงและนึกถึงใครบางคนน้ำเสียงของเขาสั่นเทาคุณคือลอร์ดแอลยูหยิปิงหลู่อี้ผิงเมื่อบรรพบุรุษของลัทธิเต๋าแรกชาซาเกือบร้อยคนได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ถูกต้องฉันชื่อหลู่อี้ผิงหลู่อี้ผิงกล่าวว่าขี้เกียจเกินกว่าจะพูดเรื่องไร้สาระและชกต่อยโดยตรงหมัดนี้เป็นหมัดสุ่มโดยแอลยูหยิปิง บาด้วยการระเบิดอันดังเฉินเถายูถูกโจมตีโดยแอลยูหยิปิงด้วยหมัด และมันก็กลายเป็นสายเลือด หลังจากที่พลังของบรรพบุรุษของลัทธิเต๋าทะลวงผ่านการต่อสู้ถึง 1.9 พันล้านครั้งพลังการต่อสู้ของแอลยูหยิปิงนั้นเหนือกว่า WU ซูหนูวาและแม้แต่ร่างกายของลัทธิเต๋าของเชนทาโอยูก็ไม่สามารถต้านทานพลังของหมัดของแอลยูหยี อย่างไรก็ตามแม้ว่าความแข็งแกร่งของบรรพบุรุษดาวของแอลยูหยิปิงจะเกิน 1.9 พันล้านและเขาสามารถทุบร่างดาวของคู่ต่อสู้ได้เขาจะไม่สามารถฆ่าเชนทาโอยูได้เพียงเห็นว่าฝนเลือดเริ่มลดลงอย่างช้าๆแอลยูหยิปิงนำกลุ่มเลือดและสายฝนมาข้างหน้าเขาปิดผนึกและโยนมันเข้าไปในพื้นที่ของอาคารจากนั้นมองไปที่คนอื่นๆในแรกชาซาดาวเมน